สวัสดีนะคะ ตูนค่ะ เป็นตัวแทนของร้านมนูญการยางหลังวัดจันทารามนะคะ หรือบริษัทมนูญไทยพลัสค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็คือพ่อเริ่มต้นกิจการนี้มาอะไรมาค่ะ จนตูนนะคะมาเสริมต่อกิจการของพ่อต่อก็คือดูแลร่วมกันละค่ะ แต่ก็คือรับช่วงต่อจากพ่ออีกทีหนึ่งตอนนี้ก็คือพยายามปรับรูปแบบให้มันทันสมัยทันกับความต้องการของลูกค้าในหลาย ๆ ส่วนเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยละกันนะคะ ของร้านเรานะคะก็มีบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กยางรถยนต์นะคะ ซ่อมช่วงล่างเบรกคลัตช์บริการถ่ายน้ำมันเครื่อง จะไม่ว่าจะเป็นเซ็ตโช้คนะคะ ช่วงล่างปีกนก บริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ไม่ว่าจะเป็นรถยกสูงหรือว่ารถโหลด เราพร้อมดูแลให้ที่นี่ที่เดียวจบครบทุกแนวจริง ๆ เลยค่ะ ตูนเลือกคัดสรรคุณภาพของล้อแม็กนะคะ เพื่อที่จะเอามาจำหน่ายให้ลูกค้า มีการเลือกมาตรฐานการรับประกันที่ดีนะคะ เป็นแบรนด์คุณภาพเพื่อมา support ความต้องการของลูกค้านะคะ ความต้องการลูกค้าเป็นแบบไหนเราก็พร้อม support ให้ลูกค้าได้ตามความต้องการเลยค่ะ ก็คือถ้าไม่หล่อก็คือไม่ต้องกลับบ้านเลยทีเดียว ก็ที่เราเลือกแบรนด์ cosmis นะคะ นอกจากจะมีสินค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้าแล้วมาตรฐานของเขานะคะ คุณภาพการรับประกันของเขาก็จะมีรับประกันโครงสร้างแม็กนะคะ ก็คืออยู่ หก ปี แล้วก็สีนะคะ รับประกันเลย หก เดือน ยางนะคะ รับประกัน ห้าหมื่น กิโล สอง ปี ก็ขอเชิญชวนลูกค้านะคะ ทุกๆท่านนะคะ ทุกๆแนว แล้วก็ทุกๆรุ่นรถนะคะ ให้มาใช้บริการของที่ร้านนะคะ เรายินดีให้บริการนะคะ ก็คือสนใจตัวไหนสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ก็การมาร้านมนูญการยางนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็มาเส้นเพชรเกษมก็คือพอถึงเจอสะพานบ้านโป่งอะค่ะ ร้านมนูญการยางอยู่หลังวัดจันทารามเนาะพอจะขึ้นสะพานบ้านโป่งเราไม่ต้องขึ้นนะคะ เราลอดใต้สะพานมาเจออุโมงค์ก็สามารถกลับรถแล้วขึ้นมาก็เจอร้านมนูญการยางได้แบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของร้านมนูญการยางนะคะ เรามีหลากหลายช่องทางให้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ ใช้ชื่อมนูญการยางหลังวัดจันทร์เลยนะคะ หน้าพ่อเด่นๆชัดๆเลยค่ะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็จะมี ศูนย์ แปด หนึ่ง นะคะ ห้า แปด หก เก้า เจ็ด หก เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สี่ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เรานะคะ มีจำหน่ายนะคะ แม็กยางรถยนต์ทุกแนวครบจบที่นี่ที่เดียวให้ลูกค้ามาเลือกใช้บริการได้ค่ะมนูญการยางหลังวัดจันทร์นะคะ อยากหล่อนะคะเลี้ยวมาที่นี่ได้เลยค่ะ หล่อจบครบทุกแนวนะคะ ไม่หล่อไม่ให้กลับบ้านแน่นอน